สวัสดีครับผม Pao Isara ในคลิปนี้ก็ยังคงอยู่กันในเนื้อเรื่องของ Half-Life Alyx โดยเนื้อเรื่องในตอนนี้จะเป็น part ที่ สอง ในตอนนี้ Alyx จะยังคงเดินทางอยู่ภายในเส้นทางใต้ดินของเขตกักกัน เพื่อหาทางไปช่วยอีไลให้ได้ก่อนที่เขาจะถูกส่งตัวไปยัง Nova Prospekt แล้วทีนี้ในระหว่างทางเราผู้เล่นจะได้พบกับ Headcrab กลายพันธุ์ โดยมันได้พัฒนาเปลือกแข็งขึ้นมาห่อหุ้มร่างกายของมันทำให้การยิงปืนใส่ร่างกายตามตัวของมันไม่สามารถทำได้อีกต่อไป แต่ว่า Headcrab ประเภทนี้ก็จะมีจุดอ่อนอยู่ภายในท้องหรือภายในปากของมัน เพราะงั้นสิ่งที่ผู้เล่นต้องทำก็เพียงแค่ต้องใจเย็นๆ รอในช่วงจังหวะก่อนที่มันจะโจมตี มันจะทำการยกท้องขึ้นมา แล้วก็ทำการยิงใส่จุดอ่อนของมันได้ทันที ซึ่งการยิงแบบนี้ก็จะทำให้สามารถกำจัดมันได้ภายในนัดเดียว พอเดินทางต่อมาอีกหน่อย เราก็จะได้พบกับร่างของซอมบี้ที่มีปืน shotgun ติดตัวมาด้วย ในเมื่อเห็นแบบนี้มีเหรือที่เราจะพลาด ทั้งหมดที่เราต้องทำก็เพียงแค่แก้ไข puzzle เล็กๆน้อยๆ ก่อนที่เราจะได้ปืน shotgun มาครอบครอง
Whoa.
Do you hear that?
Yeah. Let's get this shotgun and get out of here. Got it!
Hurry up and load that thing. It's getting louder.
Last four. Down to two. We did it.
I love this gun.
ในช่วงต่อมาเราผู้เล่นจะได้เข้าไปลุยภายในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิท ซึ่งในส่วนนี้ตัวเกมก็จะให้ไฟฉายมาติดกับ Gravity Glove ของเรา ส่งผลให้gameplay ในช่วงนี้เราจะต้องใช้มือข้างหนึ่งในการถือไฟฉายเพื่อส่องหาทางหรือแม้กระทั่งส่องหาศัตรู ในขณะที่มือข้างที่ถือปืนก็จำเป็นต้องพร้อมยิงตลอดเวลาเพราะว่าศัตรูอาจจะโผล่มาตอนไหนก็ได้ บวกกับในฉากนี้เองที่เราจะได้เจอกับ Poison Headcrab สำหรับคนที่เคยเล่นเกมภาคก่อนก็คงจะคุ้นเคยกับ Headcrab ประเภทนี้ดีซึ่งความสามารถของมันก็คือการโจมตีทำให้เราติดพิษ และสร้างความเสียหายพอสมควรให้กับผู้เล่น แต่ว่าหลังจากที่เราถูกมันโจมตีด้วยพิษสักครู่หนึ่งพิษของมันก็จะค่อยๆจางหายไปเองทำให้ตัวของผู้เล่นสามารถฟื้นคืนความเสียหายมาได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าศัตรูใหม่กลับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เราจะได้เจอกับหุ่นยนต์โดรนติดใบมีดขนาดเล็กที่มีชื่อเรียกว่า Manhack ซึ่งการโจมตีของมันก็ไม่มีอะไรมากแค่พุ่งชนใส่ผู้เล่นดื้อๆเลย แล้วทีนี้ในส่วนของการกำจัด Manhack มันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเป้าหมายที่อยู่ไม่นิ่งโดยเฉพาะเวลาที่มันถูกยิงหรือว่าบินไปชนกับกำแพง มันก็จะเด้งไปเด้งมาทำให้เราสามารถเล็งปืนยิงได้ยาก ดังนั้นการเล็งยิง Manhack ให้โดนก็จำเป็นต้องอาศัยฝีมือของผู้เล่นพอสมควร กลับเข้าสู่เนื้อเรื่อง อลิกซ์ได้เดินทางมาถึงจุดควบคุมเส้นทางรางรถไฟ ที่ซึ่งเธอจะสามารถหยุดการวิ่งของรถไฟที่พาอีไลไปยังโนวาพรอสเปกได้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเธอจำเป็นต้องกำจัดกลุ่มทหารคอมไบเพื่อที่จะสามารถเข้าถึงแผนควบคุมเส้นทางรางรถไฟได้ โดยก่อนที่จะออกไปลุย ผมก็ได้ทำการแวะอัปเกรดปืนโดยการอัพปืน Grenade Launcher ให้กับปืน shotgun ต่อมาหลังจากกำจัดทหารคอมไบและเปิดระบบควบคุมรางรถไฟ กลับกลายเป็นว่าแผงควบคุมของระบบรางเกิดเจ๊งขึ้นมาทำให้อลิกซ์จำเป็นต้องรีบหาวิธีอื่นในการหยุดรถไฟให้ได้
There's gotta be another way to stop this train.
Well, start looking. We don't have much to... Ten seconds, Alyx. Okay, just throw the switch there. Five seconds. That's your dad's prisoner pod.
Oh my God. Where's Dad? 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 Dad!
I'm over here, honey.
Okay, I'm gonna reach out and pull you up. It's gonna be okay. You ready?
Yeah, I'm good.
Give me your hand. Dad! Oh my God. Oh my God.
Alyx Vance, I have come to help, as I said I would.
Thank you. Thank you.
อลิกซ์จะสามารถหาทางหยุดรถไฟได้สำเร็จ และด้วยความช่วยเหลือจากแกรี่ พวกเขาทั้งสองคนก็สามารถช่วยเหลืออีไลออกมาได้ และบทสนทนาในช่วงนี้ก็จะสามารถสรุปออกมาได้โดยเริ่มจาก ในช่วงก่อนที่อีไลจะถูกจับตัวมา เขาได้ค้นพบข้อมูลเกี่ยวกับ super weapon ของพวกคอมไบโดยอาวุธดังกล่าวได้ถูกเก็บเอาไว้ในสถานที่ที่ถูกเรียกว่า Vault ทำให้อีไลคิดว่าถ้าเกิดพวกเขาสามารถชิง super weapon ตัวนี้ออกมาได้ มันอาจจะกลายเป็นการพลิกสถานการณ์ให้พวกเขากลับมาได้เปรียบพวกคอมไบทำให้ในช่วงหลังจากนี้อลิกซ์จะต้องหาทางเข้าไปภายใน Vault ในขณะที่อีไลจะกลับไปยังที่ซ่อนตัวของรัสเซล พร้อมกับทำการวิเคราะห์ข้อมูลจาก Data Pad ของพวกคอมไบเพื่อค้นหาวิธีการใช้ super weapon ดังกล่าว ในช่วงเวลาต่อมาอลิกซ์จะได้ค้นพบว่าแท้จริงแล้ว Vault มันไม่ใช่แค่ห้องนิรภัยธรรมดาทั่วไป หากแต่ว่ามันคือสิ่งก่อสร้างลอยฟ้าขนาดยักษ์ที่ลอยอยู่เหนือท่ามกลาง City Seventeen และเมื่อสังเกตดูดีๆ ดูเหมือนว่าตัวของ Vault จะถูกเชื่อมอยู่กับสายเคเบิลที่ถูกติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆภายในเมือง City Seventeen ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวจ่ายพลังงานให้กับ Vault ทำให้เป้าหมายต่อไปของอลิกซ์ก็คือการมุ่งหน้าไปยังสถานีจ่ายพลังงานที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อทำการปิดมันในช่วงระหว่างนี้อลิกซ์จะเดินทางผ่านเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินอีกครั้ง และได้ปะทะเข้ากับกองกำลังของคอมไบ ซึ่งในช่วงระหว่างนี้ตัวเกมได้ทำการแจกระเบิดมาให้ผู้เล่นได้ใช้อย่างสนุกสนาน บวกกับการที่ผมได้อัพปืน Grenade Launcher มาก่อนหน้านี้ก็ทำให้ผมผ่านด่านนี้ได้อย่างไม่ยากเย็น หลังจากที่ผ่านพวก Combine และออกจากสถานีรถไฟใต้ดิน อลิกซ์ก็ได้มาโผล่ที่โรงแรม Northern Star ที่เป็นสถานีจ่ายพลังงานย่อยให้กับวอลซึ่งตอนนี้อลิกซ์ก็นึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่แกรี่พูดว่าให้มองหาดาวเหนือ มันก็หมายถึงโรงแรม Northern Star นั่นเอง ต่อมาในช่วงระหว่างหาทางขึ้นไปยังแผงควบคุมของสถานีจ่ายไฟ สิ่งที่ผู้เล่นต้องเจอมันก็จะมีตั้งแต่สภาพแวดล้อมแบบใหม่ไปจนถึงศัตรูชนิดใหม่ด้วยเช่นกัน โดยเริ่มจากสภาพแวดล้อมที่จะมาในรูปแบบของตุ่มสิวขนาดยักษ์ที่มันจะค่อยๆเริ่มขยายตัวเองมากขึ้นเมื่อผู้เล่นเข้าไปใกล้จนกระทั่งมันระเบิด ซึ่งไอ้ตุ่มสิวพวกนี้มันก็อาจจะเปรียบได้ว่าเป็นกับดักตามฉากนั่นเอง สิ่งต่อมาที่ผู้เล่นจะได้เจอมันไม่ใช่ศัตรูแต่ว่ามันคือ Grenade Pod ถ้าจะให้พูดอธิบายมันก็เหมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะทำการสร้างระเบิดเวอร์ชันต่างดาวออกมาให้เราใช้เรื่อยๆ ซึ่งการใช้งานของมันก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากระเบิดมือทั่วไป และถ้าให้พูดถึงในแง่ของประโยชน์และการใช้งาน ถ้าหากที่ไหนมีเจ้า Grenade Pod ตั้งอยู่ก็หมายความว่าเราจะมีระเบิดใช้ได้ไม่จำกัดนั่นเอง และก็เป็นอีกครั้งในคลิปนี้ที่เราจะได้เจอกับศัตรูประเภทใหม่ ซึ่งอลิกซ์จะเรียกศัตรูประเภทนี้ว่า Dog หรือว่า Lightning Dog โดยลักษณะของมันก็ค่อนข้างจะมีความคล้ายคลึงกับพวก Headcrab ทั่วไป แต่ว่ามันจะมีความว่องไวกว่ามาก พร้อมกับการที่มันมีพลังสายฟ้าที่สามารถใช้โจมตีใส่ผู้เล่นได้ และนอกจากนี้เมื่อ Lightning Dog ถูกโจมตี มันก็จะทำการปล่อยฝุ่นละอองควันสีดำออกมาบดบังสายตาเรา ทำให้การกำจัด Lightning Dog ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากและน่ารำคาญอยู่พอสมควร และเมื่อเราสามารถกำจัดมันได้ มันก็จะ drop item ที่เหมือนกับเป็นแกนพลังงานภายในร่างกายของมัน ซึ่งไอแกนพลังงานของ Lightning Dog ตัวนี้มันก็จะสามารถใช้แทนแกนพลังงานของพวก Combine ที่จำเป็นต่อการใช้เปิดประตูสำหรับในการผ่านด่านต่อไป
Alyx! Alyx, what happened?
There was like a dog-looking lightning thing.
Oh, I'm sorry, I missed that.
I killed it and it crapped out this thing.
แต่ว่าปัญหากับ Lightning Dog ก็ยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ เมื่อ Lightning Dog ตัวต่อมาที่เราเจอ มันได้ทำการเข้าสิงร่างกายของศัตรูที่ตายไปแล้วตามฉาก และเปลี่ยนสภาพมันให้กลายเป็นซอมบี้ที่มีพลังสายฟ้า โดยวิธีการต่อสู้กับพวกมัน ก็คือการหลบการโจมตีของพวกมันไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวของซอมบี้จะเผยจุดอ่อนออกมา และเมื่อโจมตีจุดอ่อนของซอมบี้ไปได้ประมาณ สองสาม ครั้ง Lightning Dog ก็จะทำการเผยร่างของตัวเองออกมา เพื่อที่จะทำการหาร่างกายใหม่ที่เอาไว้ใช้สิงต่อไป ทำให้ในช่วงจังหวะระหว่างนี้ผู้เล่นก็ต้องรีบโจมตี Lightning Dog ให้ได้ก่อนที่มันจะไปสิงร่างอื่นต่อ ให้ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถเอาชนะ Lightning Dog ได้อย่างไม่ยากเย็นครับ ในช่วงเวลาต่อมาผู้เล่นจะต้องทำการปิดโล่พลังงานของคอมไบที่ขวางทางไปต่อ และในบริเวณใกล้เคียงกับแผงควบคุมวงจรไฟฟ้า ผู้เล่นก็จะได้อาวุธใหม่เป็นปืนกล เอส เอ็ม จี ที่จะทำให้ผู้เล่นสามารถลุยบู๊กับศัตรูจำนวนมากได้ง่ายขึ้น ทีนี้อุปสรรคต่อมาที่ผู้เล่นจะได้เจอก็คือ Lightning Dog เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมว่าคราวนี้มันมาพร้อมกัน สอง ตัว ทำให้ในระหว่างการต่อสู้กับพวกมัน ผู้เล่นจำเป็นต้องระวังการโจมตีของพวกมันเป็นพิเศษ เพราะว่าในขณะที่เรากำลังจดจ่ออยู่กับศัตรูตัวหนึ่งศัตรูอีกตัวก็อาจกำลังจะโจมตีเราจากมุมอับก็เป็นได้ หลังจากที่กำจัด Lightning Dog Alyx ก็สามารถเดินทางมาจนถึงแผงควบคุมของสถานีจ่ายพลังงานจนได้ โดยในส่วนนี้เธอได้ทำการปลดตัวยึดสายเคเบิลออก และเธอก็ได้ค้นพบความจริงว่าแหล่งที่มาของพลังงานที่ได้ถูกส่งไปให้วอลมันก็คือชาววอทิกอนนั่นเอง
Good grief, it's a Vortigaunt.
We have been trapped in the dark.
You're free now. It's okay. Your friend sent me.
The Alyx Vance. You are our friend.
หลังจากที่อลิกซ์ช่วยชาววอทิกอนคนนี้ออกมาได้ เขาก็ตัดสินใจในการร่วมมือกับอลิกซ์ โดยเขาจะมุ่งหน้าไปช่วยเหลือชาววอทิกอนคนอื่นๆ ตามสถานีจ่ายพลังงานในจุดต่างๆ รวมถึงเป็นการเปิดทางเพื่อให้อลิกซ์สามารถเดินทางเข้าไปภายในวอลได้ ก่อนที่ทั้งสองคนจะแยกทางและมุ่งหน้าไปทำตามเป้าหมายของตัวเองต่อ และในช่วงหลังจากนี้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวรอติดตามกันต่อกันในคลิปเนื้อเรื่องของ Half-Life Alyx ตอนต่อไปครับ และสุดท้ายในคลิปนี้ผม Pao Isara ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Our paths diverge, but remember, there is no distance.
Distance between us. We are coterminous.